อ่าก็สวัสดีนะนะทุกท่านนะวันนี้ อ่าอยู่กันที่ อ่าเป็นบ่อปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับค่าคันสี่ร้อยบาท เพราะว่าทริป ปลาหมึกล่ม ก็เลย <laughs> ต้องมาปลาช่อนนะดูลมดิ ดูลมดิ
ถ้าไปหมึกนี่เละ
ปลาหมึกนี่ไม่น่ารอดนะครับดูลมลมแรงมากนะครับก็เลยต้องล่มปลาหมึกนะแล้วก็มาตกปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับ ก็ค่าคันสี่ร้อยบาทนะครับวันนี้ ก็น่าจะเริ่มตกประมาณสักเจ็ดโมงนะ ก็เนี่ย ปลายางเลยนะครับเช้าเช้า เริ่มแล้วนะครับโอ้คน สามสิบคนได้นะ เอาแล้วเป็นไงคน อุ้ย ปลานิลเหรอ โดนแล้วนะ ปลานิลนะปลานิลนะ น้ำเช้านั้นสำคัญ <laughs> เย็นนะ
นี่ไง
เนี่ยเนี่ยลงได้
อยู่ในน้ำก็ได้
<laughs>
เยี่ยมมาเยี่ยมมา
โดนอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ปลา
ปลาถุง
โอ้โห มันมีถุงวะ
ยังเยอะอยู่
เฮ้ยมันมีถุงอะ
ก็เหมือนคนนะครับ แล้วก็มาถูกวันด้วย ไอ้ร้อนๆไม่มานะ
อากาศมันเย็นนะครับน่าจะกัด เช้าเกินเช้าเกิน ปลาไม่จิบเลยอะ
ไม่มีใครเอาขึ้นเลย มันไม่เดือดอะน้ำอะ น้ำไม่เดือดเลย แต่ต้องรอแดดอะมั้งผมว่านะ ดูดิ นิ่งเลยอ่ะ
เงียบนะครับ <laughs> เงียบยังไม่มีขึ้นสักตัวเลยนะตอนนี้ น้ำมันเย็นนะ อากาศวันนี้เย็นด้วยเย็นเยอะ ใช่
ใช่วันแรกเลย แล้ววันวันที่เรามากันเนี่ยนะ
เนี่ยบุกเบิก
วันทั้งวันไม่นี่ ว่าจะตีเบสก็ไม่กล้าตี
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอาแล้วเอาแล้ว เอาเข้าแล้ว จานแรปโดนอ่ะ เอาเข้าแล้วบางทั้งบ่อยังไม่มีขึ้นเลยนะ
ไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกปลามันจะไม่กิน
<laughs>
แกเอาปลาให้
ตอนนี้ก็สถานการณ์มัน ปลามันไม่กัดเลยนะครับก็ตอนนี้มัน เกือบสามโมงแล้วนะพอดีก็
ครับย้ายเลยครับ
คนจัดทริปอ่ะ
เขาบอกให้คนก็ย้ายบ่อให้ปล่อยปลาครับ
เขาก็จะให้ย้ายบ่อนะ
ย้ายบ่อให้ปลาปล่อยนะครับเขาบอกอยู่
อ่าเดี๋ยวเขาจะให้ย้ายบ่อ เฮียเดี๋ยวลองดู
จ๋า จ๋าตาร้อนอ่ะ
ติดตามกันดู ปกติมากับไม่กัดเลยนะ
นะเขาบอกให้ปล่อยปลานะ
ไม่รู้เป็นที่อากาศหรือว่าปลามัน
เขาบอกให้ปลามา
แต่ตอนนี้ย้ายบ่อนะครับ สี่โมง บ่อที่สอง
เริ่มอยู่ตรงตรงตรงเหรอ
ไม่รู้เริ่มกี่โมงต้องถาม เพราะว่าบางบางทีมยังมาไม่ถึงเลย
อ๋อ
อ่ะเดิมได้แล้วนะเขาให้ตีได้แล้วนะครับ แดดมันร้อนนะก็ดีเลยผมอะ เดี๋ยวลองดูนะครับ จะโดนหรือเปล่า โอ้ยแดดมันเปรี้ยงขนาดนี้ แดดเปรี้ยงนี้ก็ ก็ดีแล้ว <laughs> แดดเปรี้ยงมาก
ต้องไปหาเหลี่ยมเอาตรงเนี้ย
ใช่ครับ โอ้ฝั่งนู้นร่มๆก็ยังมี
บ่อนี่มันซ้ำเนี่ย
ซ้ำ
พอครั้งที่แล้วผมมาเนี่ยบ่อเนี่ยซ้ำแม่นเลยคนจะบานเลย
ผมมาบ่อนู้นน่ะ
มาไหม
<laughs> บ่อลูกนู้นน่ะมาอยู่
ผมมาบ่อนี้เนี่ย
ไอ้ลูกข้างๆอ่ะ
จำได้เลยเนี่ยลูกเนี่ย
เป็นไง
ฮะ
เป็นไง
ซ้ำมาดิเนี่ย
ลูกไหน
นี่
เคยมาละ
เคยมาจะอยู่หัวนู้น หัวนู้นก็ปลาเยอะ
ปลาเยอะป่ะ
วันนี้ก็เยอะ ลองดู สู้
กำลังเลยนะ
สู้ๆบ้าง
กำลังกำลังจะกัดเลย
ฮะ
ติด
บ่อไหนเนี่ย
บ่อนู้นน่ะ
บ่อเก่าเดี๋ยวบอกเขาแล้วว่าขอมาซ้ำ
บ่อน้อย
ขอขอมาซ้ำเขา
โหขอแค่รอด
ได้
ได้แล้วนะได้แล้วนะ ผมบอกว่าใช้จ็อกเกอร์เหมือนเขาปุ๊บกัดเลยอะ เฮ้ยทีเด็ดทีเด็ดรอดแล้วโอ้โหแต่ปลายางจ็อกเกอร์นะ ตัวก็ สักสามขีดได้นะ โอเคครับถือว่ารอด กัดใกล้ๆเลยตอนนี้
เวลามันจัดอะ
โอเคนะครับก็ ห้าโมง ยี่สิบแล้ว ก็กินข้าวกันก่อน
นอนหลับ นอนหลับแน่นอนเลย ผมไม่ได้ตัว
ก็มีตอนนี้ก็ได้ไปแต้มเดียวเองนะครับก็เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยนะ คือกล้องมันไม่ค่อยได้เปิดนะพอดีปลามันไม่ได้กัดดีขนาดนั้นนะไม่กัดนานๆจะกัดสักตัวหนึ่งครับเนี่ยเราบอก นี่นะ มันไม่ได้กัดแบบ ง่ายขนาดนะกัดค่อนข้างยากนะครับก็เลยไม่ค่อยได้เปิดกล้องนะเพราะเปิดไปก็มันปลามันไม่กัดนะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนโอเคครับเดี๋ยว ค่อยลุยต่อสัก สิบนาทีนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อ
เยอะหน่อย
บางเยอะเปล่า
ตัวไหนก็กินไง
ขอบคุณครับ
เฮ้ยไปแอบโดนตอนไหนมาเนี่ย ซุ่มเงียบเลย
ปักเลย
กี้เนี่ยไม่ร้องสักแอะเลย
โอ้ไม่ร้อนสักแอร์ โอ้ยตัวไซโลนะ
นั่งพยายามอยู่ไหนก็อยู่อย่างนั้นแหละ
โอ้เนี่ยความสำเร็จไง
เออ
แหมจนได้
ไหน
ผมก็พยายามจะให้ทุกคนรอดก่อนแล้วผมก็จะแบบว่าไหลไหลไหลไปเนี่ยตัวที่บางคืนมาใช่ปะ
ใช่ เขานั่งพยายามตีกันตั้งนานเนี่ย
ผมนั่งตีย้ำๆย้ำๆอยู่อย่างนั้นแหละ
ไซโล
ไม่เขียวไม่เขียว
ไซโลนะผมก็พยายามเหมือนอย่างนั้นแหละ
อืม
มีไซส์ด้วยนั่นน่ะ
เฮ้ยพี่ช้อนให้หน่อย ช้อนได้ปะ
ยกอยู่ละปลายกแล้วงัดลอยขึ้นมาเลย ลั่นขึ้นมาเลยเดินถอยเดินถอยยกขึ้นมาเลย เออน่ะ
ได้ไหม ได้ปะ ขอบคุณครับ โอ้ยมาแล้วตัวที่สอง โอ้กว่าจะมาได้ สองแต้มสำหรับเรานะ อ่าไซส์ก็พอได้นะครับ เป็นปลาช่อนนะ ไซส์ก็สัก เงี้ยประมาณสักสี่ขีดเนาะ ได้อยู่นะครับก็ สี่ขีดนะ นี่นะสักสี่ขีดได้นะครับก็ไซส์ค่อนข้างสวยนิดนึง โอเค
เลยอ่ะเมื่อกี้
เท่ากันเลยเท่าตัวของพี่เอกอะ เนี่ยเท่าปะ คู่กันเลยนะเท่ากันเลย
เอาตัวเล็ก
เท่าตัวของผมมีเล็กสุดแล้ว นี่ครับของพี่เอกสามผมสอง อืม มีผลงานเพิ่มอ่ะ โอ้ขุดแทบตาย แล้วก็ได้เพิ่มจาก ตัวเดิมแหละปลายางโชเกอร์ มีติดไว้นะครับตกงานปลาช่อนใช้ได้
ต้องขออภัยด้วยนะพอดีไฟล์เสียงมันเสียนะครับผมก็เลยต้องพากย์เสียงใส่นะ ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับวันนี้ก็ตกทั้งวันนะสองบ่อเลยครับ ปลาก็กัดยากหมดสองบ่อนะ ก็วันนี้ผมได้ไปสองนะครับ อาจารย์แลบสามแต้มนะครับพี่เอกนี่ปลาช่อนสองนะปลานิลหนึ่ง ปลาบูหนึ่งนะครับก็ ปลาช่อนก็ไซส์ก็พอสวยอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็พยายามแล้วนะครับพยายามเยอะมากนะครับก็ขอขอบคุณนะครับนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ